ดอกทางตะวันเหรอ
ดอก
อะไรเหมือนนอนทางตะวัน
มีลักษณะเหมือนดอกทานตะวันเลยใครที่รู้ว่าเป็นดอกอะไรเราด้วยนะเพื่อนๆ
โอเค ครับเจอช่องเปปเปอร์กับสไปอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ทุ่งนานะครับ พูดว่าสีมะนาว
วันนี้นะครับมาเจอกับเปปเปอร์สไปซ์เหมือนเดิมนะคะวันนี้น้องไปยังไม่ตื่นพี่เปอร์จะพาเรามาดู สัตว์แปลกมาค้นหาสัตว์แปลกที่ทุ่งนาหลังบ้านนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยแล้วกันเนาะวันนี้เราจะเจอสัตว์อะไรแปลกๆกี่ตัว สัตว์แปลกนั้นตรงนั้นจะเป็นไก่นะคะ
ก็มี
เฮ้ย ไหน ไปดูอะไรกันต่อ โอ้โห
เฮ้ยเจอขี้ ไม่ควรลงไปนะครับทุกคน ว่าจะมีขี้มันนะ
ไหนพูดรอแม่ก่อน
เพื่อเวลาเป็นคน
เจออะไรบ้างหรือยังครับ
เจอแค่นก
ไหนจะพาไปไหนครับตอนนี้พี่เปอร์ หันมาหากล้องหน่อยด้วย จะพาไปไหนก็พูดด้วยสิ
จะพาไปตรงนู้น
อ่ะเดี๋ยวเปเปอร์จะพาไปดูตรงนู้นนะทุกคนเดี๋ยวตามเปเปอร์กันไปกันไปเลย
นะ อันนี้อะไร ดอกเข็ม
อันนี้คือ มายาราบ ใช่ไหม
มายาลาบ
เขาเรียกมายาราบหรือเปล่าไม่มั่นใจอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเหยียบนะเพื่อนๆทุกคนรู้จักมายาราบไหมตอนเด็กๆนะนี่นี่ตัวนี้นะมันจะมีหนามด้วยหรือเปล่านะพอเวลาเราไปโดนเขานะคะเขาก็จะยังไงพี่เปอร์ ใบเขาก็จะยุบลงหุบลงอ่ะลองพี่เปอร์ลองดูสิ เอามือก็ได้อึ๊บนั่นเห็นไหมทุกคนเห็นไหม อีกอันนึงเดี๋ยวอีกอันนึงเอาหุบหมดแล้วเดี๋ยวเราไปล่าตัวใหม่ดีกว่าไปดูต้นใหม่ ตอนเด็กๆนะเราชอบแบบว่าเจอมายาลาบแล้วก็เราเอามือไปชึบ
อยู่ดีๆมันก็ผุบ
ใบมันก็หุบลงทุกคน
โอ้
โอ้เพื่อนๆดู
ไม่ กู
ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรรู้ไหม
กดไม้
แม่คิดไม่ออกเขาเรียกว่าอะไร
ไม้
ไม่ใช่ ถ้าภาษาอีสานเขาเอ่นว่าคันแท่หน้าไหมคูนาบอกเขาเรียก คันนาเหรอแบบนี้
วิ่งมะนาว
นะฮะ
แล้วทุกคนครับ
เดี๋ยวรอก่อนแล้วก็หันมา
มีสิ่งแปลกๆครับ
อ่ะ ก่อนจะพูดอะไรก็บอกว่า
มีสิ่งแปลกๆนี่คือหางแองโคลซาลัสใช่ปะ
ว้า
สัตว์ยุคเด็กล้านปี
อันนี้คือน้ำมันขังอยู่แล้วกลายเป็น
มันกลายเป็น
กลายเป็นอะไรอะน้ำขี้สีก <laughs> เพื่อนๆ
น้ำ น้ำที่ฉี่ ให้ควายมันนอนเล่น
อืม
ตรงนี้พอแล้วไปดูที่อื่นกันยู
<laughs>
ผลไม้ทำไมมันใส่เยอะจัง
เราเจออะไรแปลกๆบ้างยัง
เจอแล้วสองตัวไก่กับนก ก็นั่นไง
มันแปลกที่ไหนเราไก่กับนก
ก็แปลกแล้ว หน้าตาไม่เหมือนกันรู้ไหม เฮ้ยไม่เอาเปิ้ลเหมือนว่าเปิ้ลจะเจอ ไก่สีขาวอยู่ตรงนู้นนะ ดูกันนะ เจอไก่สีขาวด้วยวันนี้
เพื่อนๆเปเปอร์จะพาไปดูไก่สีขาวนี่ไง
นั่นไง
เห็นไหมเห็นไหมเปเปอร์เห็นสีชมพูตรงนี้ไหม นี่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 อ่ะเนี่ยทุกคนดูดูดูเราเจอมายาลาบ นี่ ดูลักษณะของต้นเขา
เดินมาทำไมไม่เจอเนี่ย
ดูนะนาจะทำให้ดูนะเดี๋ยวแม่นาจะทำให้ดูเปเปอร์เอานิ้วมาจิ้มสิ
จิ๊บ
เดี๋ยวตรงนี้ตรงนี้
จิ๊บ
เห็นไหมใบเขาหุบลงได้ทุกคนเคยเห็นไหม เพื่อนๆเคยเห็นหรือเปล่าเนี่ยดูดิ ตอนเด็กๆอะนะมันมีเยอะเราก็ เล่นแบบนี้แหละเนี่ยเนี่ยโอ้โหดูดิ
มา เล่น
สักพักเดี๋ยวใบเขาก็จะกลับมากลางเหมือนเดิมอ่ะตอนนี้แม่เจอของแปลกแล้ว
เล่น ไหน
ตัวนั้นน่ะทุกคนถ้ามีใครรู้บอกหน่อย เห็นสีชมพูเปล่า
เห็น
สีชมพูมันคือไข่หอยเชอรี่หรือว่า เป็นไข่อะไรอ่ะทุกคนมีใครรู้บ้างคอมเมนต์มาบอกด้วยนะ เป็นไข่หอยเชอรี่ไหม
น่าจะใช่นะเพราะว่ามันเล็กๆแต่ไม่เคยรู้จักสัตว์แปลก
น่ะตัวนั้นอีกสีสีอีกจุ่มหนึ่งอีกจุ่มหนึ่ง น่ะอันนั้นคืออีกอีกอีกพวงหนึ่งเลยเนี่ยแล้วนู่นเจออีกฝั่งนู้นอีก อีกฝั่งนู้นอีกหลายพวงเลยทุกคนดูดิสีชมพูนะ เดี๋ยวนะซูมไปให้ดู เขาจะเป็นเม็ดเล็กๆอ่ะเขาเป็นเม็ดเล็กๆนะเดี๋ยวดูทีนี้
ไข่อะไรอ่ะ
เป็นไข่อะไรเปเปอร์
ไม่รู้
เราคิดว่าน่าจะเป็นไข่ หอยเชอรี่แน่ๆเลยอ่ะ แต่ถ้าไม่ใช่เพื่อนๆมาบอกด้วยนะ
เฮ้ย ตรงนั้น
อันนั้นคืออะไร
ไม่รู้
ไหนตรงไหนลูกอธิบายให้หน่อย
ติดกับ อันนี้ กดไม้อันนี้
ติดกับขอนไม้ลูกค้าลูกค้าวะ ทุกคนเราเจอเห็ดนะ
เห็นอะไร
เห็ดที่มันเป็นเห็ดมันกินไม่ได้หรอก
เพราะว่ามันอยู่ในข้างใน
คือเห็ดอีกชนิดหนึ่งอ่ะมันจะเกิดจากอาการที่แบบว่าเขาอากาศชื้น เขาก็จะเกิดขึ้นจากขอนไม้อย่างเงี้ย อืมเห็ดป่าละมั้ง
เฮ้ยไม่น่านั่นไก่สีขาวด้วย
ทุกคนเราเจอไก่ป่า
ไก่ขาว
<laughs> ไก่ขาว ไหนเล่าให้ฟังสิมีเจออะไรอีกจะไปดูอะไรต่อ
มาตามมา
อ่ะ
ก็เจอ
เราตามเปเปอร์ไปเดี๋ยวเราก็เจอเปเปอร์บอก
อืม
หนูเหงื่อออกเป็นเม็ดเลยเปเปอร์ผจญภัย
ผจญภัยไม่เห็นอะไร
ตอนนี้ยังไม่เห็นอะไรเลยทุกคน
ไม่เป็นนะไม่คิดว่าตอนแรกผมไปเห็นเห็นค่ะแบบ
อ่ะรองเท้าหลุด
เออไม่น่าช่วยหนู
ถอยมาลูกเหยียบเลย
เหยียบไม่ได้ เฮ้ยเจอมา
มายาลาบเหรอ
ใช่เนี่ย อ๊ะ
โอ้
ช่วยหนูก่อน
ไม่เป็นไรจับเอง จับ
จับ
เออจับรองเท้าอ่ะ
ช่วยหนูหน่อย
โอ้
มันโคตรไม่สนุกเลย น่ะมะนาวเจอมาแล้วล่ะ
ไม่อะไรนะ
มายาลา
มายา
มายาลา นั่น
โอเคมัน อ่ะ
เจอ
เจออีกแล้วเต็มเลยนะลูกค้าลูกค้า เต็มเลยนะทุกคนในทุ่งนา ไปกันดีกว่า
ไปกัน
มีใครเคยเห็นดอกไมยราบไหม นี่คือดอกไมยราบนะน่ารักจัง
ไหน
เพื่อนๆเคยเห็นดอกไมยราบหรือเปล่านี่ไงใช่ไหมเป็นดอกของเขานะ เป็นดอกเล็กๆกลมๆอย่างเงี้ยดูดิ อันนี้เราจะไม่เด็ดน้องนะเราจะเอาไว้ที่ต้นนี่แหละให้เขาสวยอยู่ตรงต้นเขาเนาะ เห็นไหม สีชมพูสีชมพูน่ารักมาก อ่า
อะไร
ดอกไมยราบไงไป ไปกันต่อดีกว่า นี่ถ้าอากาศร้อนๆนะน้องควายเขาก็จะมาลงเล่นน้ำตรงนี้นะคะ
ถ้ามันเย็น
อืม ดูในทุ่งนาเขาก็จะมีความแบบ มีความชื้นนะเพราะว่าที่ที่บ้านเราฝนตก อันนี้คือรอยเท้าของควาย
ไหน
นี่ไงเต็มเลย รอยเท้าของควายของคุณยายนอม นี่ไง นี่ไงทุกคนนี่รอยเท้าของควาย
แม่รองเท้ายังไม่นอน
ไปยัง
ยังต้องทำมัน
อ่าเดินสำรวจต่ออีกนิดนึง
ถ้าจะมายาลาบ
หาอย่างอื่นบ้างมายาลาบเราเจอเยอะแล้ว
ก็มันเกิดอยู่ที่นี่นะ เจอมายาลาบอีกแล้ว นี่ก็หยอกดอก ตรงนี้ก็เจอ ตรงนี้ก็เจอเจอ ทำไมมันยากจัง ยับยับทำไมมัน ยับ ยับ ทำไม ทำไมดอก มายาลาบวันนี้
ตรงนี้เป็นทุ่งนากลางเมืองนะลูกค้าลูกค้าวะทุกคน ทุกคนค่ะตรงนี้คือทุ่งนากลางเมืองนะเนื่องจากปัจจุบันเนี่ยบริเวณเนี้ย เกิดเป็นที่อยู่พักอาศัยหมดแล้วอ่ะแต่ว่าโซนหลังบ้านเราอ่ะ เป็นเวิ้งเดียวที่ยังเป็นหลังเป็นเป็นทุ่งนาอยู่ ที่ยังไม่มีใครมาสร้างบ้านนะ อันนี้ก็กลายเป็นว่าเป็นนากลางเมืองนะทุกคน อ่ะ
อยากจะมาเย็นแล้ว เหยียบ เจอตลอดมายาลาบ
ยิ้มหวานหน่อยยิ้มหวาน
เจอตลอดมายาลาบอ่ะมะนาว
อ่ะยืนนะอ่ะอ่ะยืนกลางแขนหน่อยแม่ถ่าย วันนี้เราเจออะไรบ้างครับเปเปอร์
วันนี้เราเจอไข่เชอรี่แล้วก็ไข่สีขาว
ไข่หอยเชอรี่แล้วก็ใบ
ไป
ใบ
มา
เอ่อมายาลาบนะคะทุกคน
เนี่ยเนี่ยมันเป็นแบบนี้
เออ ของแปลกเราก็เจอแค่สองอย่างใช่ไหมพี่เปอร์วันนี้
ใช่
อืมเดี๋ยวเรามาพบกับพี่เปอร์ครั้งหน้ากันแล้วกันเนาะว่าพี่เปอร์จะพาไปดูอะไรอีกใช่ไหม อ่าเดี๋ยวบอก บอกเพื่อนๆหน่อยแล้วพบกันใหม่ยังไง
เดี๋ยวพบกัน
หันมาสิเปเปอร์
เดี๋ยวพบกันใหม่ข้างหน้าครับ
เปเปอร์
เดี๋ยวพบกันใหม่ข้างหน้าครับบ๊ายบาย
มองกล้องด้วย
เดี๋ยวพบกันใหม่ข้างหน้าครับบ๊ายบาย
ไหวต้องบังคับเอาตัวนี่เพื่อนนี่ บ๊ายบายยิ้มใจเพื่อนๆด้วย
บ๊ายบาย